สอน จูน Suzuki GSX กล่องมินิไฟนะครับ อ่าวันนี้เดี๋ยวบางมาจูนกัน วันนี้เดี๋ยวบางมาจูน GSX นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ คันนี้ก็ใส่กล่อง มินิไฟนะครับ ARACER มินิไฟ เดี๋ยวเรามา test กันว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้เพิ่งมาถึงนะครับ เอาเชื่อมแอปกันนะครับ โอเค เชื่อมต่อเสร็จแล้ว จูนเรียบร้อยแล้วนะครับ
เป็นไปได้
GSX หนึ่งร้อยห้าสิบ
มีดูซอสอ่ะ ดูซอสอ่ะ ไม่หรอก ช่วยของแดงของหาตั้ง
ก็ อันนี้นะครับ จูนเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ซึ่งดอกครับ
ขั้นแรกคือได้แรงม้านะครับ สิบห้าจุดแปดสี่ ก็คือใส่กล่อง ARACER ไปแล้วนะครับ ไม่ใช่กล่องเดิมนะ ตอนนี้บังเกียร์ใหม่นะครับ ได้แรงม้าขึ้นมาอีกครึ่งตัวนะครับ
เล่นงานก็เป็น
เป็น สิบหกจุดสามหนึ่ง นะครับ แต่ GSX เขาค่อนข้างแรงนะ รอบดูรอบเครื่องยนต์เขานะครับ โอ้โห หมื่นสองกับหมื่นหมื่นสามเลย GSX นี่สุดยอด รอบคือไปได้สูงมาก โอเค ใครอยากแรงทักมาหาบังได้เลยนะครับ